อ่าใช่ไหมร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ หน้ากว้างติดถนนฮะ หนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่นะครับ ถนนผมไม่สูงนะฮะ ไม่ลึกนะฮะ เหมาะมากครับผม สนใจ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนพดลนะเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราไปดูแปลง ที่ดินนะติดถนนหนึ่งหนึ่งแปดนะครับผมเชียงรายเชียงใหม่นะครับ จำนวนสิบ ประมาณสิบสองไร่นะครับไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ เจ้าของฝากขายครับ ก็คือแกจะ เอ่อ ฝากขายแล้วก็ถนนเส้นนี้กำลังจะเป็นที่ขยายที่ดินเนี่ยเออขยายทางทางอย่างครับผมตอนนี้ขยายมาจากเชียงใหม่แล้วครับผมจะเริ่มเข้าสู่เชียงรายครับ อ่า ก็เราจะไปดูกันนะครับผม เอกสารโฉนดนะฮะสองแปลง แปลงหนึ่งสิบไร่นะครับสิบไร่สองงานนะครับ แปลงหนึ่งก็หนึ่งไร่สองงานนะครับ มีสองแปลงนะครับผมแปลงเล็กอยู่แปลงด้านหน้าสุดนะครับ ส่วนแปลงใหญ่อยู่ด้านหลังนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านริมลาวนะฮะ
สี่กิโลเมตรนะครับ
ใช้เวลาเดินทางสิบสี่นาทีนะครับจาก แถวแถววัดหลวงขุนนะฮะผม เราอยู่บนถนนพหลโยธินนะฮะหมายเลขหนึ่งนะฮะ อีกประมาณสิบสามนาทีฮะเราก็จะถึงที่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นลักษณะอย่างไรนะฮะเห็นเจ้าของบอกว่า มีกังวลเรื่องเสาไฟฟ้าพาดผ่านที่ดินของแกเนาะ เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราก็ดูฮะว่าตำแหน่งไฟฟ้าที่มันพาดที่ดินของแกนะมันอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังหรือมันกินเนื้อที่เยอะแค่ไหนฮะเดี๋ยวเราดูราคาอีกทีหนึ่งนะว่ามันราคานี้เป็นไปได้ไหมหนึ่งล้านสองแสนบาทเนาะ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับผม เอ เอช สองนะครับผม
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปด
นี่ฮะ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เลี้ยวขวาเข้าไปอีกประมาณสามกิโลเมตรครึ่งนะครับก็ถึงที่ดินที่ดินแปลงนี้อยู่ฝั่งขาขึ้นจากเชียงใหม่มาเชียงรายนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับผม เจ้าของขายเองนะครับไม่ใช่ของนายทุนนะเป็นชาวบ้านนะครับผม อ่าราคาเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนึงครับถ้าพื้นที่โอเคเราก็ไปดูกันนะฮะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด
นี่ฮะหนึ่งหนึ่งแปดเลี้ยวขวาเข้าสู่หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด อีก สาม กิโลเมตร
อีกสามกิโลเมตรนะฮะจะถึงที่ดินนะฮะแปลงนี้นะครับไม่ไกลครับจากแยกตรงนี้นะสามกิโลเมตรนะฮะ เป็นที่ดินโฉนดสองแปลงแปลงแรกสิบไร่หนึ่งงานนะฮะ อีกแปลงหนึ่งก็หนึ่งไร่สองงานนะครับผมรวมกันน่าจะเป็นสิบประมาณสิบสองไร่นะครับผม
ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เนี่ยที่ดินอยู่ขวามือตรงนี้นะถึงแล้วครับผมเดี๋ยวผมกลับรถมาดูกันนะฮะ ตอนนี้มาถึงพื้นที่แล้วนะครับผม เนี่ยพื้นที่จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ มันจะเป็น เสาไฟฟ้าแรงสูงพาด ตรงหน้าเลยนะครับผม เอ่อไม่รู้มันจะมีผล อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่กันนะฮะเนี่ยหน้ากว้างนะฮะ จะมีเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยฮะมันจะพาดข้ามมาเลยฮะเนี่ย ตรงที่ดินเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ รถสัญจรที่ดินเริ่มตรงนี้จากเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับ เนี่ยจะมีไฟฟ้าใหญ่เงี้ยพาดอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้มันจะโอเคหรือเปล่านะ อาจจะใช้เป็นทางเข้า เฉยๆนะฮะ ไปดูกัน สวัสดีครับ พอดีมาถ่ายวิดีโอแปลงนี้ อ่านอกบรรโทรบอกอย่า
เออก็สาวนะ
เอ่อที่ดินอยู่ตรงไหนนะบอกลืมตั้งแต่ไหน
นี่ก่ะต้องแก
อันนี้อันนี้แม่เนาะ
ไม่หมดอ่ะ
อันนี้โดนเวนคืนนี่
ไหน
เนี่ย
อันนี้
เสาไฟฟ้าเนี่ย
สายฟ้านี่มันตรงงาน
เปิดเวนคืนแล้วกะ
อ๋อซื้อนี่เหมือนอะไร
เปิดคืนให้เปิดละ
อ่าเพราะมันซื้อโดยตรงแล้วเนาะ
ไฟฟ้าซื้อโดยตรงนะ
เออตรงงานน่ะ
เออไปพอนี้ที่เนี้ยก็แล้ว
แค่นั้นสายฟ้าเนี่ยเอาสายฟ้ามันเป็นอัก
สภาพนี่แหละ
อ่า
แต่กระตรงมานี่
เออตรงไป
อันนี้เขาจะมาได้หนอนี่เขาซื้อมาแล้ว
อันนี้เขาซื้อในเกงงาน
เกินงั้นถึงแนวถึงไหนถึงนี่อ่ะ
นี่แต่นี่เองก่ะ เนี่ยเนี่ยซื้อซื้อตัวนี้ แล้วก็ตัดไปหั่นแล้วไปหาเหมืองเหมืองนั่นน่ะ
เออ
เหมืองอันน้อยๆน่ะ
อ๋อ ถ้าตั้งนี้ถึงถึงไหน
ทั้งนี้แม่นหมดอ่ะ ทั้ง
อันนี้แกซื้อแนวไปอะไรแนวนี่เลยเหรอ
แนวแนวตรงไปเลยก่ะ
อ๋อ
มันจะมีไอ้แหมเจ้าที่ทัดกันไปฮะน่ะ
ไหนดูดิ พ่อเป็นเจ้าของน่ะ
ก็ แอนโกตานะก่ะ
พ่อตาน่ะ
อ่าแอนโกตา แต่บัวบัววานเขาก็ที่ล่างเลย
ไหน
อ๋อ
แต่ตีมันงามอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำนาได้กี่เตือบอก
สองเออข้างเดียวก่ะ
ข้างนั้นเดียวน่ะ
นี่ปีละข้าง นี่ จุดจากที่สายฟ้าไปหาตีเสาเสาปูนตรงนั้นนะ
พูดอ่ะพูดอ่ะ
อ่าถ้าก็ตรงตรงไปหาตี
อ๋อ ต้นไม้
ต้นไม้พุ่นน่ะไม้ซักพุ่นน่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็
ต้น
แล้วมันจะอ้อมอ้อมลงมาตีเลาะตีต้นกล้วยน่ะ
ครับ
แล้วก็อ้อมขึ้นมาเป็น
อ๋อแนวก็ก้อยเนาะ
อ่าแนวกล้วยแล้วก็
อ้อมก็ไม่ใหญ่
เออก็ไม่ใหญ่บ่เกี่ยวตัวนี้นะ
อ่า
นั่นหันเจ้า ตีทัดลงมามันเขาเดินไปนี่บ่
อ่าไปไปไปเลย
อ่า
ลุงนำไปเลย อ๋อตั้งหน้านี่เป็นเวรคือเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
อ่า
เพิ่นซื้อเป็นของเป็นชั้นหลังชโนได้เป็นชื่อของไผ่ตั้งหน้าเนี่ย
เป็นของ พ่ออยู่
แล้วมันสลักว่าได
นะ
มันมันสลักตั้งหลังโฉนดว่าไดของ
อันนี้
ตีไฟฟ้าเนี่ย
มันอยู่ใบใบมันอยู่ที่น้องสาวน่ะ
อ๋อเดี๋ยวน้องสาวส่งผมก็ได้
อ๋อ เออ
พอตอนนี้จะเสียประโยชน์เลยเนาะ
ไอ้ตัวนี้นะ
ราคานี่ก็น่าจะลดได้ดูก้านี่เสียผลประโยชน์นี่
โอ้เลยถามก็น้องสาวเนี่ย
น้องสาวทุกคนนี่บอกมาเนาะ
อ่า
อืม
น้องสาวคนดีทำงาน
หน้ากว้างเอาหน้าตั้งหน้าถึงต้นไม้ต้นไหน
เนี่ยต้นเนี่ย ต้นของผมเนี่ย
ติดเสาหลัก นี่นะเดี๋ยวพดท่านได้เอาพดมาได้เนาะ
ได้กะ
อ่าไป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 โดนตรงนี้ก็ได้
ตรงไหนวะ
โอ้ รถวิ่งกันดีขนาดเนาะ
อ่า
เขาขยายถนนนี่เส้นี่
ถ้าทำโรงงานนี่สุดยอดอ่ะ
ทำโรงงานเนี่ยนี่เป็นทางเข้าอย่างเดียวนี่
อ่า
มันสร้างทางไหนได้อย่างเดียวเนาะ
ว่าทางไหนน่ะ
อืมก็ดูกันนะฮะ ข้างหน้านี่ข้างหน้าหนึ่งไร่สองงานเนาะ
นี่ นี่มันจะมีอยู่ หนึ่งไร่สองงานก็ไม่น่ะ
หนึ่งไร่สองงานนี่ด่ะ
นี่แหมแหมแป้งนะ
อันนี้กับแปลงนี่กันหนึ่งไร่สองงาน
แป้งเข้มแป้ง
อ๋อนี่แปลง
แล้วเขาไม่แป้ง
เนี่ย ติดถนนหนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ด้านหน้านี้อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะเพราะว่ามีแรงเนี่ยมีเสาฟ้าแรงสูงพาดผ่านอยู่นะฮะ อาจจะเป็นทางเข้าอย่างเดียวนะฮะ ไว้สำหรับทำแปลงด้านในนี้เนาะ ด้านในนี้กว้างเลยนะครับ ตั้งแต่ มุมต้นไม้นี่พุ่มต้นไม้เนี่ยยาวไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงพุ่มพุ่มต้นไม้ตรงโน้น จนสุด ต้นยูคาลิปตัสนะฮะ ตรงมาตรงนี้นะฮะ ถึงก็ไม้สักสองสามต้นสี่ต้นนะครับเยื้องเข้าไปต้นกล้วยนะฮะ แล้วก็โผล่มาเนี่ยต้นต้นไม้ใหญ่แล้วก็ตรงมาตรงนี้ฮะ คือแนวตรงนี้เป็นแนวไฟฟ้าหมดนะครับผม คุณลุงบอกว่าเป็นแนวไฟฟ้าพาดผ่าน เสียดายครับที่สวยครับ แต่โดนไฟฟ้าพาดผ่านนะฮะ ก็ราคาก็ไปคุยเองฮะเป็นของชาวบ้านนะ แต่พื้นที่ข้างในนี้ได้เลยนะฮะนะพื้นที่ข้างในนี้กว้างเลยนะฮะ อ๋อถึงแล้วน้ำเหมืองนี่เป็นน้ำเหมืองครับป่ะ
อ๋อนั่นเป็นน้ำเหมือง
น้ำเหมืองขุดเองหรือน้ำเหมืองสาธารณะ
น้ำเหมืองสาธารณะอะไรกะ
ถมมาได้เนาะ
อ่าสมแล้ว
ต้องวางห่อเนาะ
อ่า
อันนี้เป็นแนวน้ำเหมืองระหว่างกั้นระหว่างสองแปลงเนาะนี่หนึ่งไร่สองงาน
อ่า
อันนี้อ่ะ อันนี้สิบไร่
นี่สิบไร่
สิบไร่สองงานสิบประมาณนึงว่ะ
อืม มันรวมหมดทั้งหมดแล้วตกอยู่สิบ
สิบสองไร่
สองไร่
สิบสองไร่เนาะแนวตรงนี้เนาะ อันนี้แนวถึงสุดนี้ฮะ ก็คือหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่สี่ โอ้หน้ากว้างประมาณร้อยหกสิบเมตรเลย หน้ากว้างร้อยหกสิบเมตรนะครับเนี่ย สี่ ต้นเพราะว่าต้นไฟฟ้ามันห่างกันแค่สี่สิบเมตรเนาะ มันมีอยู่มันสี่ต้น สี่สี่สิบหกร้อยหกสิบเมตรครับ โอ้หน้ากว้างใช้ได้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันเนี่ยอย่างมาได้เนาะ มันรัศมีพวกนี้ประมาณต้นดอก
แต่ตัวนี้ตัวนี้
ต้องเสียพอดี โอเคไปพอแนวตั้งหลังนะบอ เดี๋ยวไปดูแนวด้านหลังกันเนาะไปได้อยู่อ่ะ
ได้อะ เนี่ยไปตำ
ไปดูแนวด้านหลังเนาะมีลำเหมืองมีอะไรไหมครับ ราคานี้ลดได้อยู่เนาะอุกำนองหมดเนาะ
น้องน้องสาว
อืม
เป็นน้องเมียเนาะ
ครับคนตั้งใจเป็นน้องสาวนะ
ครับ
เออประกาศขายมื้อหรือยังนี่
โอ้เหมือนแล้ว
ฮะ
เหมือนแล้วอย่างที่นี่มันแผ่นดินไหวเลยกะ
<laughs> มันแนวแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเขาเลยระงับ ระงับการซื้อเนาะ
เออเออ อ๋อก็เลยเขาอย่ามาซื้อละ
อ่า เอาหน้าที่ ขายสมัยนั้นตอนนั้นมัน ที่ดินมันยังพอบูมได้เนาะ
อ่าอ่า
ไอ้นั่นแหละ ถ้านี่ถ้าปตาขายนะ
อ่า
ตอนนี้ได้ นะผมต้องได้เห็นสามไร่นะ
โด
ได้สิบไร่นะ
อ๋อมันเวิร์กเข้ามาอีว่าวอีเนาะ อ๋อที่ดินที่ดินจะว่าวตามเหมืองนี่นะ
อ่า เนี่ยตรงนี้นะ ตรงมาหันแล้วก็เออมาตรงนี้อ้อมมาหัน
นี่ด่ะอ๋อเว้าตรงนี้ แล้วไปตรงโน้น
อ่าแล้วไปถึงถึงต้นซัก
ถึงต้นไม้ใหญ่
อ่าต้นไม้ซัก
ต้นมะสัก
ต้นแรกน่ะ
อ่าอ่า
ต้นนี้ต้นแรกแล้วก็ฟังหญ้าพอละ
โอ้ ดี
อ่า
อันนี้เป็นนาโห้ง ไปทางลอดทางไหนดี ไปทางไหนเนาะตัวลุงนะ ไป เดี๋ยวพอตั้งแนวหลังก็ เลาะไปไหน
ด้านหลังเนาะ
แนวเฮีย
เออถ้าด้านหลังไปนี่
เออ เลาะขึ้นมา แล้วก็เดินบนเหรอ อ้อมบนมา อ่ะ เดี๋ยวตามคุณลุงไปนั่นนี่คือเจ้าของฮะ
อยู่ที่ไหนยกมือนกเลยทำหมดเลย
แล้วทำไมขายนี่
ก็ขายก็เกียมันขายมันจะแบ่งกันกับมันมีใครเนี่ยทำอ่ะ
เอาตังค์แบ่งกันเฮีย
อะไรเอาตังค์มาแบ่งกันเอา
น้ำจะดีน้ำใสขนาดเนาะ
เออน้ำดีอยู่แต่ว่ามันทำนาแรงไม่ได้
นี่น้ำจากไหนนี่
จากปุ่นอ่ะ
เขื่อน
ยันบ้านติดดอยนะอำเภอแม่สวยน่ะ
อ๋อ ติดถนนหนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่หน้ากว้างร้อยหกสิบเมตร ปอโทรศัพท์อ่ะ เออ ฮัลโหลครับ เอากะ เออเปิดทำเรื่องไว้นอกมา มาถึงกับเซ็นหมดเลย อืม เซ็น เซ็นอย่างเดียว จ่ายเงินอย่างเดียวจบ ได้เร็วเลย ใส่อย่างเดียวไง
ได้ได้ไอ้ไอ้
อ่า ทำไว้ตรงหน้าไง อ่า อ่า ใช่ เออ เจ้า เจ้า นี่ฮะ นี่ฮะ มาตามคุณลุง โอ้ ที่ดิน ดินดีนะฮะเนี่ย แต่ทำนาท่าน ได้ทำนาปีละครั้งเนาะลุงเนาะ ทำนาปีละครั้งเนาะ
อ่า
โอ้ น้ำใสดินดีเลยฮะเนี่ย ทำเกษตรได้สบาย บ้านสวนได้สบาย
ส่วนในใต้จอมบาดาล
แถวนี้เจ๊น้ำประปาหรือน้ำบาดาล
บาดาล
บาดาลอย่างเดียวเนาะ
อ่า
สร้างโรงงานได้เนาะ
โอ้โรงงานน่ะสบาย
ขายมากี่ปีแล้วนี่
อ่ะ
ขายมาเมื่อหรือยัง
เอาก็เหมือนเก่า ประมาณ
ดินดี อันนี้คือแนว แนวลำเหมืองด้านข้างที่ดินนะฮะ
ราคาขายนี่ก็ตั้งได้สิบสองปีแล้วล่ะ
<laughs> ราคาเดิมเลยครับ
เออราคาตรงนี้
แถวนี้ขายกันราคาตัวไหน
บอกว่าโลกโลกสาวมันเนี่ยราคาอย่างไรหมูมัน
<laughs>
มันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้มันเป็นไทยนั่นก็
เออเออ
ติดต่อ
นี่ฮะ พื้นที่ที่นาสวยเลยนะครับ ติดถนนเชียงรายเชียงใหม่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ สวยเลยนะครับ ทำโรงงานได้ทำบ้านได้นะฮะ แถวนี้โรงงาน มีเยอะพอควรครับ ดีๆน้ำดี อ๋อ นี่มาใจนะ
อันนี้แต่ต้องเนี่ย
อ่า แนวถึงตรงนี้นะครับ แล้วตั้งหลังเป็นที่ของใคร
นี่เป็นของของคนบ้านห้วยหวาย
เขาเข้าตรงไหน
ของเขาเนี่ย
เขาเข้าเลาะเมืองมากะ
เออตั้งซอยมันเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ผังต่อลงให้
อันนี้เป็นซอย อันนี้เป็นถนนกะเนี่ย
ถนนกะ
นี่นะ อ๋อ นั่นที่ถนนในซอยด้วยกัน
ฮะ
อันแปลงนี่กับที่ถนนในซอยด้วยกะ
นี่ก็
อันนี้เป็นถนนเนาะ เนี่ย
เออนี่เป็นถนนกะ
นี่นะ
อ่า
อ๋อ ถนนมันก็ไงกรีดเนาะ
มันแคบบ่
อ๋อ โอเค มาไปดูกัน โอ้รถวิ่งขนาดเนาะ โอ้สาวเชียงรายเชียงใหม่รถวิ่งเยอะมากเลยครับเนี่ย ไม่มีหยุดเลยครับ โอ้รถวิ่ง แปลงนี้มีข้อเสียหนึ่งมีเสาไฟฟ้านะไฟฟ้าใหญ่ภาคกลาง ข้อสอง อ่า อยู่ใกล้แนวแผ่นดินไหว อ่า จากเดิมที่มีแผ่นดินไหวนะฮะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมว่าจะลดราคาได้เท่าไหร่หรือซื้อไปทำอะไรนะฮะ ให้คุยกันโดยตรงนะครับผม พื้นที่ก็สวยเหมือนกันนะฮะ ลุงบ้านอยู่ไหนนี่
นี่ก็อยู่ของข้างล่างเนี่ย
แล้วลูกลุงไปเรียนที่ไหน เชียงใหม่กะ
ลูกสาว เอาตัวคนดอยสะเก็ดเชียงรายเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เขาไปทำงานอยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่จ้ะ
อ่าผัวมันเป็นครูอยู่เชียงใหม่
อ่า
แล้วก็เลยมาอยู่ด้วยกันหมดทั้งลูกสาวทั้งน้องสาวอยู่คนหมดอ่ะ
อันนี้ถามเรื่องที่ดินแปลงนี้เนาะ มีโฉนดสองใบเนาะ
เออสะดวกสบาย
ใครมีกรรมสิทธิ์ในที่โฉนดใบนี้ถึงสองใบเลย
คือน้องสาวไง
คนเดียวกันนะ
อ่า
ถึงสองคนเนาะ ถึงสองใบเนาะ
อ่า ก็โอนให้มันเป็น
ได้ได้ติดธกสติดอย่างก็
ไอ้ท้อสอ
แสนไป เอ้ยล้านไปถึง
มาถึง
ห้าหกแสนเนี่ยเนาะ
อืมอยู่แล้วนะ
อืม แปลงนี้ติด อ่าธกสเนาะ ห้าหกแสนบาท อ๋อตำบลนี้จะเป็นที่นาดอน
เดี๋ยว
มันใครมีน้ำ ต้องเจาะบัตรเจาะบาดาลไว้ก่อนนี่
เออไปจอมจ้ะ
อืมระยะปีละครั้งเนาะ
อยู่แล้วข้าง
ถ้าปีนี้เก็บเกี่ยวแล้วปีอย่างต่อ
เออสักอย่าง
ปล่อยไว้ได้อะ
ไว้
มาปลูกข้าวโพดปลูกสักอย่าง
แต่ไม่ได้อ่ะ มันมีน้ำ
มีน้ำเนาะ อ่าใหม่เนาะ อันนี้เป็น เป็นเมืองเนาะ
เออ
เป็นเมืองของแปลงข้าง
เมืองเส้นเนี่ย
เมืองสาธารณะ
นั่นไอ้สารน่ะ
มาลงตัวนี้ อ๋อ แต่ตึกเนี้ย อันนี้มันจะเมือง
นี่มันจะเมือง
อ๋อ สิ้นสุดตรงตัวนี้เนาะ
เออนี่เป็นน้ำตลอดเลย
อ่า โอเค ไป เดินไปเลยข้างบนนะ
นี่เป็นของกันเจ๊กร้าน คนไทยน่ะ
ขายไร่ละหนึ่งแสนหนึ่งล้านสองแสนบาทแต่ราคาเนี่ย ไปคุยกับเจ้าของเองเลยนะครับ น่าจะลดได้อยู่นะ เพราะมีแนวเสาไฟฟ้า อีกอย่างหนึ่งใกล้กับแนวแผ่นดินไหวด้วยนะ ก็พิจารณาเองแล้วกันนะฮะ จะซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ โอ้นี่กับนิยานากันนี่
นี่ก็ร้านเจ๊กร้านคนไทยนี่ก็ มันเหมือนไข่ทำสักคนนะ มาปีนี้นะ
มันยังไงเลย
มันเป็นคนแบบอืม
เบอร์อย่างอ่ะ
เออมืออย่างลูกน้องลูกน้องมาวานเข้า
แล้วมา
มาวานเข้าสินี่นกกินหมดอ่ะ
อืม อืม เออ
เออไปได้ออมสักเม็ดน่ะ
มันมาดูแลเนาะ
ได้ ยากับมือปุ่น
เออ
ยังมือปุ่นสักอย่างอ่ะ
กับตัวเนี้ย
เออ
ปล่อยมันหกนี่นะ
การของพานสี่สิบไร่อย่างนี้ว่าเอี้ยวอ่ะ
อืม <laughs>
ร้าน คนไทยน่ะ
ครับ
ของพานน่ะ
อันนี้คือแนวที่ดินอยู่ซ้ายมือนะครับ เนี่ยเห็นรถสัญจรไปมาโอ้รถเยอะขนาดเนาะ
เออ
เชียงรายเชียงใหม่โอ้รถสัญจรเยอะมากเลยเนี่ย น่าจะซื้อ ราคาราคาน่าจะลด ต่ำกว่าล้านน่าจะได้นะเนี่ย ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดสองใบนะครับ โอเคสนใจที่ดินแปลงนี้ทักมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับคุณนพดลนะครับ ติดถนน เชียงรายเชียงใหม่นะฮะ ถนนหนึ่งหนึ่งแปดนะครับทางหลวงแผ่นดินนะครับ ห่างจากวัดลำพูน สิบห้ากิโลนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงราย ยี่สิบห้ากิโลนะครับ ที่ดินหนึ่งหนึ่งแปดนี่ฮะเออ ถนนหนึ่งหนึ่งแปดจะมีการขยายเส้นทางนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับ
นะเป็นลงเข้าไป
อ๋อ อันนี้มันใจเนาะ ครับ
แต่ก่อนเมื่อหลังก็เป็นน้าของเงี้ยวนะที่คนนั่ง
เขาแบ่งขายก็
มันเป็นน้าอันนั้นเป็นน้าของปีของพ่อเฒ่า
อืม
อันนี้เป็นน้าของลูกอันลูก อันพ่อเฒ่าหลุง
อืม ก็คือ ตั้งหน้านี่เป็นลำเหมืองเนาะ
อ่าตรงนั้นเป็นเรื่อง
โอเค เดี๋ยวผมพาไปถ่ายถนนตั้งนอกกันเนาะ
อ่า
รถหนักกันหนัก
คิดก่อน
นี่เขามันตัดอย่างนี้
นี่นะค่ะ
อ๋อเพี้ยว
เกี่ยว
อ๋อนี่เขามันตัด วัชพืชที่ขึ้น
เนี่ยทายจุดนี้เรื่องออกมามีให้ออกมาเลย
ครับ ลุงนี่ท่าก็ได้ผมถ่ายนอกคนเดียว
เออ
เดี๋ยวผมมาดักข้างนอกดูเนาะ แนว ถนนนะนี่แถวถนนนะฮะ ถนนจะขยายถึงนี่เลยนะฮะถึงแนวเสาไฟฟ้าเลยนะครับ นะฮะ เรามาสู่ถนนเชียงรายเชียงใหม่นะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะที่ดิน นี่ฮะแนวถนนนะฮะกว้างใหญ่ไพศาล ร้อยห้าสิบ ร้อยห้า ร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ เอ่อใช่ไหมร้อยสี่สิบ เมตรนะครับหน้ากว้างติดถนนฮะ หนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่นะครับ ถนนผมไม่สูงนะฮะไม่ลึกนะฮะ เหมาะมากครับผม สนใจแปลงนี้มาทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด สอง ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด คุณนพดลนะครับ เชียงรายขายที่ดินนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ รถวิ่งไปมาเยอะมากเลยนะครับ